สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pyn อีกแล้วนะคะเราห่างหายไปสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห่างแบบกับการทำคลิปนะ ก็อยากเอาคลิปมาฝากพี่ๆน้องๆในช่องนะคะ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่สนามคลองห้านะคะ แล้วก็มาเจอรุ่นน้องที่เพิ่งเข้าวงการแบบทำอะไหล่ฮาร์เลย์นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าน้องที่เหมียวรู้จักนะคะ เขาทำอะไรบ้าง แล้วเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องเหมียวนะคะ ใครที่แบบสนใจฮาร์เลย์นะ ต้องรู้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเพิ่งมาอย่างเงี้ยก็คือคนเริ่มรู้จักเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าน้องเขาทำอะไรบ้าง แล้วเขาอยู่ที่ไหนร้านคือถ้าใครอยู่ย่านแบบสายคลอง รังสิตนะ
Do you want to know
ต้องรู้จักเขาคนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะ
what?
สวัสดีครับผมบอสนาบีครับวันนี้มามายกอ่าโชว์สินค้าโชว์รถที่ที่ทำครับ
อืม
สินค้าสินค้าที่ทำอยู่นะส่วนมากอ่าก็จะเป็นอ่าชุดสเตอร์ครับชุดสเตอร์ Softail ตัวลิงแล้วก็จะมีจะมีจะมีน็อตไทเทเนียมครับ อันนี้เป็นสีน็อตที่ผมทำครับเฉดสีจะมีทั้งหมดประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปชมผลงานน้องบอสกัน
You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes.
อ่าเป็นไงล่ะชาวรังสิต สวยใช่ไหมเท่สุดๆเลยนี่สำหรับใครที่ขี่ฮาร์เลย์อยู่แล้วนะคะ อยู่สายคลองหรือใครที่กำลังมีแผนไปซื้อรถแล้วไม่รู้จะแต่งรถจัดทรงที่ไหนนะคะ แวะไปหาน้องบอสได้เลยนะคะ search Google Map ได้เลยนะคะว่าโรงกลึงทรัพย์ทวีนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็ พวก เพจของน้อง นะคะที่สามารถติดต่อน้องได้นะคะก็จะอยู่
Do you want to know what it is?
ใต้คลิปนี้นะคะ อ่า
The Matrix is everywhere.
แล้วก็ เขา จะทำพวกแบบกลึง
It is all around us.
น็อต
Even now, in this very moment.
ไล่แบบเก็บดีเทลน็อต ให้นะคะแล้วก็ชุดส่งกำลังนะ
You can see it when you look out your window
คะแล้วก็งานแปลงจัดทรงรถนะคะ
or when you turn on the television. You can feel it
แล้วก็ทำระบบ
when you go to work,
สายเบรกนะคะ บูทรองปั๊มอะไรเนี่ย ค่ะยังไงติดต่อน้องบอสไป
when you go to church,
ได้เลยนะคะ
when you pay your taxes.
หรือเข้าไปดูที่เพจเขาก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็อยากมาฝาก บอกต่อพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องเหมียวนะคะเผื่อใครชอบนะคะ สามารถ ติดต่อสายตรงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องผ่านเหมียวนะคะ อันนี้คือแค่มาบอกต่อให้น้องเฉยๆนะคะสำหรับชาวรังสิตเหมือนกันนะคะ อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ คลิปหน้าเหมียวจะไปรีวิวอะไรไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆคอยติดตามเหมียวในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เหมียวด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth?